สวัสดีค่ะ JK โน นำเสนอบ้านพักตากอากาศ บรรยากาศร่มรื่นน่าอยู่ ฟิลพูลวิลล่า พร้อมเข้าพักได้เลยนะคะ แปลงนี้นะคะอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ อยู่ในอำเภอท่าม่วง ตำบลบ้านใหม่ อยู่ในหมู่บ้านเขานางพิมพ์ บ้านใกล้เขา อากาศดี มีเพื่อนบ้าน เนื้อที่ขนาด หนึ่ง ไร่ รั้วรอบบ้าน ราคา สามล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท ปรับลดราคาพิเศษนะคะ สนใจคุยกันได้ค่ะ บ้านเพิ่งปลูกเสร็จ สามถึงสี่ ปี เป็นบ้านมือเดียว รอบตัวบ้านเป็นบ้านสวนสวยงาม เหมาะสำหรับการเลี้ยงสัตว์ พร้อม หนึ่ง สระน้ำส่วนตัว สอง โรงจอดรถ แบบห้องกระจก หนึ่ง หนึ่ง ห้องออฟฟิศ ต่อกับตัวบ้านด้านหลัง ตัวบ้านแบ่งเป็น สอง ชั้น หนึ่ง ห้องครัว สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องแต่งตัว หนึ่ง ห้องเลี้ยงเด็ก หนึ่ง ห้องน้ำรวม สี่ ห้องน้ำส่วนตัว ทุกห้องนอนเลยนะคะ และห้องนอนใหญ่กับห้องเสื้อผ้า เป็นห้องน้ำรวมเข้าได้จากทั้งสองทางเลยค่ะ เฟอร์นิเจอร์อย่างดี ครบครัน มีแอร์ทุกห้อง มาแต่ตัวก็สามารถเข้าอยู่ได้เลยค่ะ ทุกอย่างคือตามภาพเลยนะคะ บ้านสวยพร้อมเข้าพักอาศัย อากาศดี บรรยากาศดี เหมาะแก่การพักผ่อนค่ะ สนใจสามารถนัดชมหรือต้องการสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ในคลิปนี้เลยนะคะ JK โน ได้ใส่ข้อมูลเบื้องต้นนะคะ ไว้ให้ใต้คำอธิบายเพิ่มเติมด้วยนะคะ สนใจติดต่อนัดชมแปลงจริงกันได้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ